สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับพวกเราทีมนักแสดงจากละครเรื่องละอองเทศค่ะ วันนี้พักเรื่องดราม่านะคะ ไปเล่นเกมสนุกๆกันไปกันเลย
เกมเชื่อใจใครได้บ้าง กติกาคือ ผู้เล่นสองคนจะต้องพูดถึงสิ่งของที่อยู่ในกล่อง โดยมีหนึ่งคนพูดจริง อีกคนพูดหลอกให้เนียน ส่วนคนทายจะเชื่อใจใครก็เลือกได้เลยจ้า
พี่พีครับสิ่งของที่อยู่ในนี้คืออะไรครับ
ลูกบาสค่ะ
ลูกใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ดีลูกบาสอะไม่เคยเล่นหรอ
ใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดไหน
ก็ขนาดเท่ามือไงลูกบาสมันมันมีขนาดเดียวสีส้ม
สี สีอะไร พี่เชอร์ครับ
มันคือกระเป๋าผ้า
ผ้า
กระเป๋า
ผ้า
กระเป๋ากระเป๋าผ้ามีสองสี
เขายังพูดไม่ชัดเลย
สีเขียวแล้วก็สีดำ
ถ้ามันเป็นลูกบาสอะมันก็ต้องขยับไปโดนอะไรบ้างป่ะนี่คืออยู่นิ่ง
แกจะบ้าหรอเขาก็เอาวางไว้เฉยๆก็ได้ปะ
อาแกจะบ้าเหรออ่ะคำนี้คำนี้ผมขอเชื่อ พี่เชอร์ครับ
เย้ ว่าแล้วไง
มันคืออะไรคะพี่พีพี
ตะหลิวค่ะ
ปืนฉีดฉีดน้ำอ่ะปืนฉีดน้ำ
ช่วยบอกสีของปืนหน่อยค่ะ บี เอ็ม
เป็นสีชมพูครับผมมีสามสีนะสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีขาว
ตาบอดสีเหรอ
ตะหลิวเก่าไหมคะ
ไม่เก่าใหม่ค่ะ
ตะหลิวด้ามเป็นยังไงคะ
ด้ามเป็นไม้อะค่ะเหมือนที่ทำในละครอะ
ทำไมถึงพี่พีพีไม่มองตะหลิวเลยอะ
อ้าวมองทำไมอะมันก็คือตะหลิวมันก็รู้อยู่แล้ว
ปืนใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่มากครับ
อ่ะจับพี่รู้ได้แล้วไม่ใหญ่มาก อ๋อ ไม่ได้มองกล่องโอเครู้แล้วค่ะ
เอาจะได้รู้กันเลยว่าวันนี้ พี่เชื่อเขาเชื่อใจใคร
มั่นใจไปทางพี่พีพี
ตัดสินใจดีๆนะตัดสินใจดีๆ
เชอตอบเป็น พีพีค่ะ
เป็นไงล่ะ
มีอะไรอยากจะพูดไหมตามอยู่ได้ปะ
กินได้น่ากินมากเลยเราถ่ายละครเรื่องอะไรพี่
ลองเทศ
เราว่ามันก็ต้องเป็นผัดไทยใช่ไหม
ผัดไทยเลยเหรอไม่ได้กลิ่นเลยอ่ะเขาใส่กล่องหรือใส่ห่อมา
ใส่จาน
มีกุ้งไหม มีต้นหอมด้วย
ของผมคือซอสซอสผัดไทย
เป็นขวดสีอะไรเหมือน
เป็นขวดสีออกแบบส้มๆหน่อย
ขวด ขวดเล็กขวดใหญ่หรือว่าเป็นไหน
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ต้องเลือกแล้วหนึ่งคน
เรื่องน้องเชอค่ะ ฉันรู้ว่าฉันเป็นเซียนค่ะ ก็ต้องเป็นหนูอยู่แล้ว
มันก็เชื่อพี่พีไม่ได้ที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่า เพราะว่าโกโกหก
แรงมาก
สรุปเรื่องนี้คนไม่ดีคือ
พี่พี
เพราะแกนั่นแหละรุมทำร้ายฉัน โอ้ยตอนนี้ละครเรากำลังเข้มข้นเลยค่ะ คือผัดไทยเข้มข้นยังไง ละครเราเข้มข้นกว่านั้น
ชิมไหมคะ
ลองไหมล่ะคะ เออกำลังจะออกไปตามหาแม่แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากแฟนๆ ติดตามชมละครเรื่องละอองเทศนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่อง เจ็ด HD กดสามสิบห้า ค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ มีความสนุกไหมชมกันต่อค่ะ
มาที่ละครกล้าผาเหล็กสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนยังช็อกกับเหตุการณ์ความจำเสื่อมของหมวดกล้าที่ต้องเข้าไปอยู่ในชนเผ่าแม้กระทั่งคนรักอย่างมะไฟก็กลายเป็นคนแปลกหน้าซะงั้นคืนนี้มีเรื่องให้ช็อกซ้ำกันอีกค่ะเพราะพระเอกบูมกิตก้องจำอะไรไม่ได้ถึงขั้นเอาปืนมายิงนางเอกฮาน่าลีวิสจนล้มลงไปเลยเหตุการณ์นี้ทำให้ฮาน่าดราม่าหนักคิดว่าบูมเปลี่ยนไปเพราะหมดรักความรู้สึกจากสถานะคนรักกลายเป็นโกรธแค้นต่อจากนี้เลยล่ะค่ะ ส่วนบูมยังพอจำได้ว่าใครเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้ตัวเองความจำเสื่อมซึ่งคนคนนั้นก็คือฆาตกรต่อเนื่องที่โยนความผิดมาให้นั่นเองหลังจากนี้นอกจากจะต้องระวังตัวจากพวกกำนันศักดาแล้วยังต้องเอาตัวรอดจากฆาตกรตัวจริงอีกด้วยค่ะ
ฉันยังตายไม่ได้ เพราะไฟกำลังตกอยู่ในเงื้อมือปีศาจร้ายอย่างยศ ฉันต้องช่วยมาไฟให้ได้ มันอยู่นั่น ตามมาแล้ว
อีกสักครู่รอชมกันต่อหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ มาต่อกันที่รายการ MasterChef The Professional Thailand มาทวนความแซ่บในรอบที่ผ่านมากันก่อนค่ะกับการทำของหวานไม่ว่าจะเป็นครัวไหนก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ปราบเซียนสุดๆซึ่งเชฟเกตทำหน้าที่เลือกวัตถุดิบปริศนาอย่างแอปเปิลให้กับเพื่อนๆงานนี้ได้สิทธิพิเศษทั้งทีก็ขอเดินเกมตัดกำลังคู่แข่งตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ
ทำไรอ่ะ รักพี่เชนมากๆเลยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งความดราม่าร้อนฉ่าในรอบที่ผ่านมาคือจานของเชฟเชษที่คณะกรรมการลงความเห็นว่าแป้งพายยังดิบทำให้ต้องกลับบ้านไปซึ่งงานนี้เชฟเชษดูเหมือนจะยังรับไม่ได้กับคำตัดสินนะคะทำให้เกิดดราม่าเจอชาวเน็ตทัวร์ลงชุดใหญ่ล่าสุดเจอเชฟเชษก็บอกว่าได้เห็นและได้อ่านทุกคอมเมนต์พร้อมน้อมรับและนำไปปรับปรุงต่อไปค่ะ
ก็คือได้งานคอมเมนต์นะครับทุกคอมเมนต์ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับความรู้สึกทุกคนที่มีให้ผม แล้วก็ผมก็พร้อมที่จะปรับปรุงทุกคำคอมเมนต์ของทุกคน
ส่วนสัปดาห์นี้มารับชมกันต่อความสนุกความฮาจัดเต็ม อี พี นี้เตรียมเจอกับนักชิมสายแข็งเหล่าพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซ่บที่จะมาเพิ่มความกดดันให้เหล่าเชฟแต่บอกเลยว่าไม่มีหวั่นไหวเพราะเตรียมตัวเตรียมใจมาเป็นอย่างดีส่วนช่วงว่างแข่งก็แอบมีไปเช็ค feedback ในโซเชียลกันมาบ้างแฟนๆรายการนอกจากมาคอมเมนต์เมาส์จอยๆกันฝากส่งกำลังใจกันมาเชียร์เยอะๆด้วยนะคะ
ถ้าอยากจะถามเรื่องของ feedback หรือ airtime ขอแนะนำคนนี้เลยครับ
ค่ะ
ดิฉัน เพราะว่าปากเหวมันหนาวเหลือเกิน ก็คือยืนบ่อยเวอร์จริงๆเราก็ไม่ได้อยากอยู่บ่อยขนาดนั้นนะคะ แต่มันก็เป็นดวงชะตา
เออ airtime รายการที่แล้วได้เยอะแล้ว รายการนี้ขออยู่แบบกลางๆ เงียบๆ เรียบๆ นิ่งๆ ดีกว่าค่ะ
ทำเยอะมันก็จะเสียวๆ
ถ้า airtime เยอะมัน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 มีทั้งดีและไม่ดี
สำหรับใครที่อยากรู้ว่ามีจุด peak เยอะๆหรือเปล่า
ต้อง
วันอาทิตย์ช่องเจ็ด
เย็นวันอาทิตย์นี้มาชม MasterChef The Professional Thailand เชียร์สดๆ หน้าจอช่อง เจ็ด HD เวลา สิบแปด นาฬิกาและดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ ปิดท้ายกันที่คืนนี้ห้ามพลาดเรื่องหลอนๆก่อนนอนกับมหาชนทอล์กรายการเสียงจากหลุม ชอนชวิตการและเจด้าสรัญญาบอกเลยว่าความน่ากลัวจะเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆ โดยคืนนี้เปิดบ้านต้อนรับแขกรับเชิญอย่างบังนก ที่มาเล่าประสบการณ์เรื่องขนหัวลุกเวลาไปพักตามโรงแรมต่างๆ โดยเฉพาะทางภาคเหนือที่มักจะเจอเรื่องลี้ลับอยู่ตลอด ที่สำคัญงานนี้ยังมีทริคดีๆมาแนะนำผู้ที่เดินทางไปพักโรงแรมหรือสถานที่แปลกๆอีกด้วยค่ะ
เขาเล่าเห็นภาพมากคือแบบตอนอธิบายรายละเอียดขั้นตอนหรือว่าแบบภาพที่เห็นน่ะเราเห็นไปด้วยอ่ะแล้วเรากลัวขนลุกมาก
คือจะบอกเรื่องเทคนิคต่างๆ คือ ไม่ไม่เห็นคือต้องบอกว่าถ้าถ้าเจออะไรประมาณนี้ก็เตรียมตัวนิดนึงเอาข้าวจะได้อยู่เป็นแค่นี้ครับผม
ผมก็บอกเอาไว้ว่า ผมก็ขนลุกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เป็นการการันตีได้ว่าเสียงจากหลุมมหาชนทอล์กนี่ของจริงครับ
การันตีความน่ากลัวขนาดนี้แฟนๆ ห้ามพลาดมหาชนทอล์กเสียงจากหลุม คืนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาทาง YouTube และ Facebook Ch7HD และ BUGABOO.TV นะคะ
วันนี้หมดเวลาของพวกเรา สาม คนแล้วนะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ